สี่คันนี้กับ Toyota Revo Dual Cab คันนี้ สองจุดสี่ p e r o n e r Rocco ค่ะปีแต่เบียนสองพันยี่สิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ค่าขนย้าย ค่าใช้ต้น ค่าใช้จ่ายอื่น และค่าภาษีค้างไว้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะ ตรวจสอบตรวจเช็คค่าใช้จ่ายทุกครั้งก่อนทำการประมูลด้วยค่ะ คุณลูกค้าคะคันนี้รับเท่าไหร่กันดี
เท่าไหร่ดีคะลูกค้า
รับเท่าไหร่กันดี ปี ยี่สิบ ตัว Rocco
ใช่แล้ว
ห้าแสนสองหมื่นบาท
ห้าแสนสองหมื่นบาทลูกค้า
อย่าเพิ่งท้อใจ สู้เขาคุณลูกค้าขาห้าแสนสองรับไหม
รับเลยไหมคะ
สวัสดีสามศูนย์สามห้าหนึ่งรับเลยไหมคะ
ลูกค้ารับเลยไหมออนไลน์
ใช่แล้วค่ะ รับเลยไหมคะห้าแสนสองหมื่นบาทรับเลยไหมคะ
คันนี้ตัวรถจริงเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะสองจุดสองจุดสี่ Rocco
ใช่แล้ว
เท่าไหร่คะสี่แปดขอบพระคุณค่ะออนไลน์ค่ะมาแล้วขอบคุณมากค่ะห้าแสนสองออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ มากกว่านี้ไปต่อได้เลยยังซื้อได้แน่นอนมากกว่านี้เชิญได้ค่ะมากกว่านี้เชิญได้ซื้อต่อไปต่อราคาได้ค่ะห้าแสนบาทสองบาทเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนบาทสองบาทสิบบาทเป็นราคาซื้อต่อ
ออนไลน์
bid มา bid มาไม่ต้องรอค่ะหกพันราคาเป็นราคาห้าแสนบาทพันแปดพันไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนศูนย์ราคาเปลี่ยนละค่ะห้าแสนสามห้าสามสองราคาต่อได้ค่ะห้าแสนบาทสองบาทสิบบาทเป็นราคาห้าสามหกละค่ะห้าแสนบาทหกพันแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแปดพันราคาเป็นราคาสี่ศูนย์อีกสักสองพันกดได้
นับหนึ่ง นับสอง
bid ได้ไม่ต้องรอรีบเลยนะคะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะห้าสามแปดห้าสามแปดแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาทสามศูนย์สามห้าสี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนล็อกค่ะห้าสี่สองล็อกค่ะห้าแสนบาทสองบาทแสนบาทสามบาทนับเตะแสนบาทสามบาทนับสองสี่พันยังไม่ยอมมากกว่านี้
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อเลยค่ะห้าแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่บาทนับเตะแสนบาทสี่บาทนับสองมากกว่านี้มีไหมถ้ามีอีกสักสองพันกดได้รีบตัดสินใจเลยค่ะห้าแสนสี่หมื่นสี่บาทสามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนับ
นับหนึ่ง นับสอง
หกพันราคาเปลี่ยนรีบเลยนะเกือบจะพลาดแล้วนะแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วก็ห้าสิบแปดห้าศูนย์ถ้ามีรีบกดมา bid มาไม่ต้องรอค่ะห้าสิบแปดห้าสิบแปดสนบันนับเตะสนบันนับสองห้าแสนสี่หมื่นแปดพันบาทสามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง ประมูลได้ไปในราคา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ